ครับสวัสดีครับพบกับผม DOOMDREAM แชแนลตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม อาร์ โอ วี กันอีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นริกเตอร์พ่อทุกสถาบันนะครับ ก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เรียนหนักแล้วก็ กลับมาลงคลิปแล้วนะครับ ก็ในตานี้จะเล่นเป็นริกเตอร์ซึ่งริกเตอร์มันสามารถเล่นได้หลายสายนะ
邪悪な心がある。
จะเป็นสาย damage ล้วนสายกึ่ง tank กึ่ง damage หรือว่าสายแท้งเลยก็ได้นะครับ
棺のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
แต่ในตาเนี้ยผมออกของตามสถานการณ์เนาะ อาจจะออกเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับตานี้เพราะว่ามีทั้งไวโอเลตแล้วก็ซาต้านะ เดี๋ยวเรามา recovery เลือดในพุ่มก่อนนะครับ ดักรอแป๊บหนึ่ง เพราะตอนนี้ริกเตอร์ก็ยังโดนแบนใน rank อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเกมธรรมดานะเพราะว่าผมอยากเล่นริกเตอร์
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
แต่ถ้าไปเล่นใน rank ก็โดนแบนเรื่อยๆเลยก็เลย มาเล่นที่โหมดปกตินะครับ ดักรอดักรอแป๊บหนึ่ง ครับงัดไป วืดไปอีกหนึ่งจังหวะ วืดอีกครั้งหนึ่ง flicker ไปเลยนะฮะ ตีธรรมดาสวย งัดวืดสองครั้งเลยเขินจังเลย ก็ได้ไวโอมาไปที่เรียบร้อยนะครับ มีไอรี่มาผมเลเวลสี่แล้วเปิด ulti ไปเลยนะฮะ ติด slow ติด slow นะเมื่อกี้เสียดายเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมติด slow ของยีน่านะครับ ก็ริกเตอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะครับ ทั้ง teamfight ก็ดีแล้วก็มี ซี ซี ด้วยนะ อีกอย่าง damage มันก็แรงด้วยนะครับ ตัวที่เดินเติมเกมเก่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะโซนก่อน ในตอนนี้ผมเล่นเป็น support นะ ถ้าเพื่อนๆยังสงสัยอยู่ สำหรับเทคนิคการเล่นริกเตอร์ผมก็ลงไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปดูได้เลยนะ ผมเป็น main ริกเตอร์นะครับผมสอนไว้หลายคลิปเลยทั้งสาย damage สายแท้งล้วนสายกึ่ง tank กึ่ง damage ผมก็สอนไว้หมดแล้วนะครับ
いいぞ。
ก็งัดไปไม่โดนนะครับเปิด ulti พยายาม recovery เลือดในพุ่มบ่อยๆนะครับ ถ้าสมมติเราจะกลับบ้านนะ ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นมาเคลียร์ creep เลนบนก่อน
閑古期の生は長寿とともに孤独をもたらす。
งัดไปเลยนะฮะ
何年もの間、
สำหรับ rune ก็สามารถใช้เป็น Assassinate ก็ได้นะครับ
傍らにいてくれたのは神だ。
เปลี่ยนจาก Spirit เป็น Assassinate แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ก่อนมีไวโอนะครับ
閑古期の生のために人々が殺し合っている。
เหมือนว่าจะมีไวโอแค่ตัวเดียวนะนาว่าไง เปิด ulti เลยนะฮะ รอดาบเขียวแป๊บนึง
同業だけでも。
งัดไปแล้วก็งัดไปสวยนะครับ ได้ไวโอมา เพื่อนจะเล่นเป็น Assassinate ก็ได้นะ เวลางัดมันก็จะงัดแรงหน่อยนะครับ แต่ให้เป็น Spirit ก็เอาตีป้อมเร็ว แล้วแต่ความถนัดนะครับ มียีน่าอยู่ด้านบนเดี๋ยวเรามาหาเอลซูก่อนนะ ตัวที่ริกเตอร์แพ้ก็พวก เอ่อ มิน่าแล้วก็ Wonder Woman นะครับ flicker ออกมาเลยเนาะ จะตายแล้วเมื่อกี้ แต่ตอน late game อะริกเตอร์มันจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ
和の刀は鞘に乗る。
เดี๋ยวขอตัวกลับไปรีเลือดก่อน
神は眠りにつく。ヤマタノオロチにいくつ頭があろう。
ก็ริกเตอร์ก็ยังติด meta นะตอนเนี้ยยังมีการแบนอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมว่าจะเก็บแต้มริกเตอร์ก็ไม่ได้ค่อยได้เก็บอีกอย่างไม่ว่างด้วยแหละ ช่วงนี้กำลังหาเวลามาทำได้นะตอนเนี้ย ไวโอนะฮะ มีโอ้แรงอ่ะกำลังกลับไปรีเลือดมาเมื่อกี้เอง เจ็ดร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมโดนยิงไปเจ็ดร้อยเดี๋ยวพยายาม recovery เลือดในพุ่มก่อนนะ มันจะรีเลือดที่เสียไปนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เสียไป
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらす。
ก็ทำให้เรามีเลือดกลับมานะ ก็
何年もの間、
เอลสูไปกลางนะครับ แล้วก็เคลียร์คลิปเลยเนาะ
傍らにいてくれたのは神だけだ。
ตอนนี้ผมจะแสดงตัวได้ไม่มากอะ เพราะว่าจะโดนไวโอยิงอะ งัดไปนะครับ
もう抜いてやる。
มียีน่ามาในพุ่ม ถอยมาก่อนเนาะ เราเก็บเลือดเลยนะ เพราะว่าเอลสูเราเลือดเยอะอยู่นะครับ แล้วยีน่ามาเปิด ulti งัดไป กด skill สอง กดใส่เกาะเลยนะฮะ ยีน่ามาในบ้านสวย เกาะตานี้ของซับก็เลือกเป็นเพิ่มเกาะเนาะ เลนล่างเราโดนนะครับ เหลือซาต้าตัวเดียวตอนนี้ผมจะเลี้ยงไปดาบน้ำก่อน ดาบน้ำเอาพุ่งนะเข้าไป เปิด ulti รอครับรอ เพราะว่ามันบินไปแล้ว ฆ่าแบบนิ่มๆ ตอนนี้ออนสล็อตแล้วนะครับ ถึงจะออกกึ่ง tank กึ่ง damage ก็ ulti แรงนะ แนะนำให้ ulti ก่อนแล้วค่อยงัดเข้าไปนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบมั่นใจชัวร์ๆก็คือแบบมันไม่มี skill หนีแล้วก็ค่อยๆ ulti ทีหลังก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมติดนิสัยแบบ ulti แล้วค่อยงัดเข้าไปเลยนะ ของงัดหน่อย ไม่บวกหรอกฟลอเรนติโน เราสู้ฟลอเรนไม่ไหวนะฮะ เราไม่ได้เล่นสาย damage เราเล่นสายกึ่ง tank กึ่ง damage มันงัดไม่ตายนะครับ ตอนนี้ผมจะดักตัวหลง เปิด ulti ไป มาไงยีน่ากด skill สองไปนะฮะ ใส่เกราะไป สวยได้ยีน่านะครับตอนนี้
汚れた魂を
แล้วก็พลังแฝงตอนนี้ผมใช้เป็น Curse of Death นะเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าผมจะเล่นสาย
この和の刀で浄化してやろう。
damage แต่ดูละมันไม่ไหวจริงๆ ก็เลยกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับริกเตอร์สามารถใช้พลังแฝงที่เป็น เอ่อ เกราะเขียวก็ได้นะ เกราะสีเขียว แต่ถ้าใครชอบแรงๆก็ Curse of Death นะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครชอบสายผีเสื้อก็ยังโอเคอยู่บ้างแต่ส่วนน้อยผมเห็นไม่ค่อยเห็นแล้วสายผีเสื้อตอนเนี้ย ฟลอเรนติโนเอาล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดักรอในพุ่มก่อน ถ้ามานายตายหมดเลย งัดไป flicker งัดโดนนะฮะ แต่ damage เราไม่พอ ฟลอเรนมี ulti นะครับเมื่อกี้การสถานะไปก็ตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อน ฟลอเรนไปแล้วนะฮะ เพื่อนเราไล่แล้วไม่ตายนะ มันต้องตัว damage แบบปิดได้ชัวร์ๆถ้า damage ไม่ชัวร์มันไม่ตายนะครับฟลอเรนติโนว่าไงยีน่าของงัดหน่อย
カンホキの生のために人々がこうし
อ่า เราเห็นนายนะ เราเห็นนายนะ งัดไปอีกครั้งหนึ่ง งัดอีก
とでも言う。
งัดสามครั้งนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวกด skill สองเคาน์เตอร์ไป สวยไปที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้ผมได้ดาบตัดเลือดแล้วนะครับเอามาตัด
年がお前を見る気させる。
ฟลอเรนเนาะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมว่าจะออกเป็น เอ่อ เป็นทอยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีกันเวทนะครับ
花はもう抜いている。
เหมือนจะมีปลาเค็มอยู่เลนกลางผมเปิด ulti เข้ามา สวย Legendary นะครับ เก็บซาต้าไป ได้ไวโอมาอีกหนึ่งตัวนะ เหลือฟอเรนตัวหนึ่งนะครับ ผมรอผมเลี้ยงดับน้ำก่อน
花はもう
ฟอเรนไม่มานะ มียีน่ามานะครับ ยีน่ากับไอริ เลี้ยงดับน้ำก่อนนะครับ skill เข้าไปกด skill สองนะ สวย ฝั่งตรงข้ามตายหมดเลยนะครับ ได้ shutdown ไอริมาด้วย เดี๋ยวเราเหลาบ้านเลยนะ เหลาบ้านเลย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับ ถ้าใครเล่นริกเตอร์เป็น แต่ก็อย่างที่บอกเคยบอกไปในหลายคลิปนะครับ เพราะว่าดาบน้ำมันพุ่งสั้นลงแล้วก็ทำให้ความโหดมันหายไปเยอะเลยนะ แต่ก็ผมก็เริ่มชินมือแล้วแหละ ตอนนี้มีคลิปรถถังหนึ่งตัว ฝั่งตรงข้ามเกิดมาแล้วสองตัวนะครับ เดี๋ยวถอยก่อนเนาะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
สกอร์อยู่ที่ยี่สิบต่อสิบห้านะครับ
すべてを切るまで。
ก็พยายามเข้าพุ่มเพื่อที่จะรีเลือดนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็เก่งนะครับ ไม่ถึงขั้นโกงอ่ะ เป็นตัวเก่งอ่ะ แต่ก็ต้องมีเทคนิคเล่นยังไงให้โกงนะครับ
カンホキのせいのために人々がこうしよう。
การเล่นยังไงให้โกงก็คือการเดินเติมเกมบ่อยๆนะ แล้วก็การล้วงไปหาแนวหลังนะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ไม่ต้องไปล้วงพวก fighter แล้วก็ ป่าก็ได้ เราไปล้วงพวก mage กับ carry ก็ได้นะ อย่างตอนนี้มันมีไว้ มันมีไหล มันหลวมมันเลย
ホキの力よ。
หลุดมาหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้ลิ้นพันเลย เกือบตายนะครับ เดี๋ยวกลับไปรีเลือดก่อน
和の刀は鞘に抜け、神は眠りにつく。カンホキのせいは、我がカンホキのせいの戦闘意欲が
ได้ dark มาเป็นที่เรียบร้อย
ますます強くなってしまう。
เดี๋ยวเราเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ปล่อยเลนกลางเลยครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอยู่เลนล่างเลนขวาล่างเลยนะ มีไอริก็อยู่นู่นนะครับ เจอฟลอเรนติโนนะ เราไม่ต้องไปบวกกับมันนะครับ เรากึ่ง tank กึ่ง damage เราบวกไม่ไหวละ อีกอย่างหนึ่งเราต้องมีพุ่มไม้นะ ถึงจะบวกกับมันไหวนะครับ ยีน่ามาไม่สู้นะ ไม่สู้เราไม่สู้นะ ถอยออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอทีมมาก่อน เหลียงเป็นดาบพุ่มนะครับ งัดไป งัดอีกครั้งหนึ่ง งัดสองสยองขวัญสวย โดนอันติอิลูเมียตายไปนะครับ สำหรับไวโอ เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์คลิปเลนบนก่อน ถ้าไม่เล่นเป็น เอ่อ support ก็ออกเป็น
はもう抜いている。
Shield of Loss อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ออกเป็น Lock Shield ก็ได้นะครับ เอามาเน้นรับ damage เนาะ
カンホキの生のために人々が殺し合って。
แต่มันผมขี้เกียจสลับอ่ะมันโทรศัพท์มัน lag ด้วยแหละ
これが神の望んだ興 行だとでも言うのか。
ตอนนี้ก็เลยไม่ออกเป็น Shield of Loss นะครับ ไม่ใช่ออก ไม่ ไม่ได้ออกเป็น Lock Shield นะครับ เดี๋ยวเรามาโซนก่อน ว่าไงไอริ ตายไปนะอิลูเมียเรา ถอยมาเลยนะครับ แล้วก็รอเพื่อน ดักรอซุ่ม ขอ ของัดหน่อย งัดไม่โดน ตอนนี้เราเสียไปสองตัวนะครับ ก็พยายามถอยก่อนดีกว่า ถอยเลยเพื่อน ถอยเลยถอยเลย
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。なんと神、氷。
ถอยเลย ตะกี้ซาต้ากดแข่งเนาะ เดี๋ยวเรารอทีมก่อนนะครับ คลิปเราก็ดันสูงแล้ว แต่เราก็ต้องรอเพื่อนก่อน เพราะว่าเราไม่มีตัวตีบ้านนะ ว่าไงโมเลน นึกว่าโมเลนตายนะครับเมื่อกี้
俺は通りすがり術師に過ぎないがな。
ตอนนี้ผมได้สายเกิดแล้ว เดี๋ยวจะซื้อเคียวไว้ก่อน เทคนิครับหกไอเทมนะครับ งัดไปเมื่อกี้ กด skill สอง กันเคาน์เตอร์ไปสวยนะครับ ไอรี่ตายนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตายไปสองตัว มีฟลอเรนติโนมานะครับ สมาชิกเหลือเท่ากันนะครับตอนนี้
ヤマタノオロチにいくつ頭
งัดวืดไปหนึ่งที เปิด ulti ไปถอยเลยนะครับ ถอยเลยเพราะว่ามีไวโอมาเนาะ late game แล้วเราอยู่ยากนะครับ ถ้าเราไปล้วงอย่างเมื่อกี้ เราอาจจะโดนไวโอยิงตายได้นะครับ พยายามเคลียร์ creep ดัน creep ให้สูงๆไว้ก่อน เดี๋ยวมาดักรอซุ่มนี้นะครับ เพราะว่าจะเอาเคดัสเนาะ เอพิซอสเคดัส ว่าไงมีใครมาไหมเอ่ย
カンホキの生のために人々が殺し合って。
ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถือโอกาสรีเลือดในพุ่มเนาะ เพราะว่า
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
อย่างที่ผมบอกไปมันจะรีเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เสียไปนะครับสำหรับดาบเขียว เปิด ulti ขู่ไปหน่อย
力を。カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。
ulti มัน cooldown เร็วนะครับใช้มั่วๆก็ยังได้เลย มีประเด็นนะตอนนี้ผมเปิด ulti มา
氷。
สวยได้ไอรินะครับ อยู่ในพุ่มก่อนแอบก่อน
カンホキの力よ。
ไวโอนะครับ flicker ออกมาเลยเนาะ
よし。
สวยฝั่งตรงข้ามตายไปสามตัวนะครับ มีไวโอรุดแม่สวยได้ไวโอนะครับ เหลือแค่ยีน่าตัวเดียวตอนนี้ รอคลิปนะครับ คลิปก็กำลังเดินมาพอดี ว่าไงยีน่า คลิปเข้าบ้านเลยนะครับ ผมตีบ้านเลยนะ ผมไม่รอแล้ว ผมตีบ้านเลยนะครับ สวยก็ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับริกเตอร์พ่อทุกสถาบัน บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมาก อีกอย่างแล้วก็ ต้องเล่นยังไงให้มันโกงนะครับ มันก็เป็นอีกตัวเก่งหนึ่งที่น่าเล่นนะ อีกอย่างมันแบนใน rank ด้วยแหละ หรือไม่ก็ใครไม่แบนก็ได้นะ แต่ส่วนตัวเหมือนว่าจะแบนกันไว้งั้นแหละ แบนไว้ก่อน แบนแล้วอุ่นใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ
これは神のご加護でもあり、
เอ็ม วี พีก็ตกเป็นของผมแล้วตานี้
呪いでもある。
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ